สวัสดีค่ะลูกค้าที่น่ารักทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะเราได้หวีเขาจามรีรุ่นใหม่มานะคะเป็นรุ่นยาวนะคะ24นิ้วไม่ขอโทษทีค่ะ24เซนติเมตรนะคะเป็นรุ่นยาว24เซนติเมตรนะคะเดี๋ยวจะลองวัดให้ดูนะคะว่ายาว24เซนติเมตรจริงไหมนะคะวัดอันนี้นะคะ นี่ นะคะ ไม้บรรทัดตึ้ง ประมาณ24เซนติเมตรเลยยาวนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็น หวีเขาจามรีสีดำนะคะเป็น รุ่นซี่นะคะซี่ไม่ใหญ่นะคะเป็นรุ่นซี่เล็กนะคะอันนี้สามารถใช้ได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นผมเส้นใหญ่นะคะผมเส้นเล็กนะคะแต่ว่าเป็นผม ยาวนะคะหรือว่าผมเยอะๆนี่ก็จะโอเค ก็จะดีกว่านะคะ เห็นไหมคะมีความแบบเงาแล้วก็เขาสวยมากนะคะอันนี้จะมีแบบโค้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบโค้งแล้วก็แบบไม่โค้งนะคะก็จะมี2แบบนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบทรงตรง นะคะ อันนี้เพิ่งได้มาเลยมีแค่20ชิ้นนะคะทั้งโค้งทั้งไม่โค้งจะมี20ชิ้นนะคะอันนี้ลายสวยมากเดี๋ยวนะนี่ นะคะ ลายสวยมากนะคะ แล้วก็อันนี้ใหญ่มาก ถ้าลูกค้าได้ไปคุ้มมากเลยนะคะรุ่นนี้ นะคะหายากมากนะคะอันนี้กว่าจะได้มาเพราะว่าร้านใหญ่โทรมานะคะบอกว่าจะส่งไปให้ กับ ร้านประจำเขานะคะแต่เราก็เลยไปแย่งมาก่อนได้20อันนะคะ นี้นะคะ นะคะแบบโค้งก็จับถนัดมือนะคะ แบบตรง แบบนี้ก็จับถนัดมือนะคะเพราะว่าตรงนี้มันจะยาวเฉพาะความยาวของด้ามเนี่ยนะคะความยาวของด้าม มันอยู่ที่ประมาณเดี๋ยววัดให้ดูนะ อยู่ที่ประมาณเกือบ10เซนแล้วอะค่ะเฉพาะความยาว10เซนติเมตรใช่ค่ะความยาวเนี่ย10เซนติเมตรแล้ว ทั้งหวี ทั้งด้ามหวีเลยเนี่ยยาว24เซนนะคะ ถือว่าเป็นหวีที่ยาวมากเลยนะคะแล้วก็เป็นรุ่นที่หายากนะคะตัวนี้ แล้วก็ทนด้วยนะคะตอนนั้นได้มา2ชิ้น ก็คือขายไปหมดแล้วนะคะอันนี้รอบใหม่นะคะใครสนใจก็ทักเข้ามานะคะ ส่วนราคาลูกค้าเข้าดูในเพจได้เลยนะคะหรือว่าอยู่ที่ใต้คอมเมนต์นะคะขอบคุณค่ะ